ว่ากันว่า ฟาซาดสเปเชียลลิสต์ คือ partner คนสำคัญของสถาปนิกว่าแต่สำคัญมากแค่ไหน ไปดูกัน 1. ความเชี่ยวชาญเฉพาะด้าน บริษัทผู้เชี่ยวชาญด้านฟาซาดที่มีประสบการณ์เฉพาะทางในการออกแบบ ผลิต และติดตั้งฟาซาดให้กับอาคาร ช่วยให้สถาปนิกมั่นใจได้ว่าอาคารจะมีฟาซาดที่มีคุณภาพ และตอบสนองทุกความต้องการ 2. การประหยัดเวลาและค่าใช้จ่าย การเลือกใช้วัสดุที่เหมาะสม และการติดตั้งที่มีประสิทธิภาพ ช่วยลดความเสี่ยงในการเกิดข้อผิดพลาดที่อาจทำให้ต้องใช้เวลา และค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมในการแก้ไข 3. การนำเสนอและนวัตกรรม บริษัทผู้เชี่ยวชาญด้านฟาซาดมักมีการนำเสนอนวัตกรรมใหม่ๆ ในการออกแบบและติดตั้งฟาซาดจึงเป็นการเปิดโอกาสให้สถาปนิกสามารถนำเสนอแนวคิดใหม่ๆที่ทันสมัย และสร้างสรรค์ผลงานที่มีความโดดเด่น และแตกต่างให้กับลูกค้า การมีบริษัทผู้เชี่ยวชาญด้านฟาซาดเป็น partner เป็นการลงทุนที่คุ้มค่าสำหรับสถาปนิกและบริษัทออกแบบ เพราะ partner ที่ดีย่อมมีส่วนส่งเสริมต่อผลงาน และมูลค่าของโครงการที่ดี และ ALPHABET FACADE คือคำตอบ หากมีข้อสงสัยสามารถสอบถามข้อมูลทาง inbox ได้เลย